สวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ด มาดูอีกหนึ่งคันครับวันนี้ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ที สาม ครับ อุปกรณ์ด้านหน้า ผานพวนหกใบครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ดูรวมๆก่อนครับ นี่ครับ ผานพวนหกใบนะฮะ ไม่แน่ใจยี่ห้อเหมือนกัน อ๋อนี่ครับ ของ ที ที First ลำละลายนะฮะ หูลากด้านขวาสวยครับ หูลากซ้ายสวย ฝาไฮสวยๆครับซีลล้อ ไม่รั่ว อ่าซีลล้อไม่รั่วทั้งสองข้าง ครับ ผานพวนหกใบของ ที ที First นะครับผม ที ที First นี่รายละเอียดตามนี้นะ นี่ครับรหัส ที สาม ครับผม รหัส ที สาม control สองชั้นนะ เก็บสีให้ใหม่นะคันนี้ คานใบมีดก็ สวยนะฮะ คานหน้าสวยครับเป็นคอช้าง อันนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับแต่ล้อหน้าเป็นใส่ยางวิบากไปให้นะฮะ นี่ นี่รหัสเครื่องครับ ที สาม ดี ไอ เอ็น นะฮะ คันนี้นะเปิดไว้ สองแสนสามหมื่นบาทนะครับ สองแสนสามหมื่นบาท ขายตามสภาพนี้เลย นี่นะครับรถคันนี้ไฮดรอลิกดีนะครับหน้าหลัง มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ ฮะ ท่อใหม่หนึ่งใบนะครับหลังคาหุ้มใหม่ พาดูรอบๆเลยแล้วกัน ใครอยากเห็นจุดไหนนะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวพาชมครับ นี่นะ ชุดด้านหน้าก็เป็นของ ที ที First นะฮะ เขามีชื่อเสียงเรื่อง ไฮดรอลิกอยู่แล้วนะฮะ ขึ้นเร็วลงเร็วของ ที ที First ครับ วันอีกหนึ่งครั้งนะครับ รถไถฟอร์ด ห้าพัน ครับ เจ็ดเจ็ด ที สาม เจ็ดเจ็ด ที สาม อุปกรณ์ชุดด้านหน้า ผานพวนหกใบของ TT เฟิร์ส ทั้งหน้าหลังเลยนะฮะ นี่หลังคาหุ้มใหม่ท่อใหม่หนึ่งใบ กรองอากาศแยกออกมา อยู่ด้านนอกตัวรถแล้วครับดูแลบำรุงรักษาง่ายนะ เดี๋ยว ผมจะติดเครื่องอลอง ทดสอบไฮดรอลิก หน้าหลังให้ให้ได้ชมกันนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะไฮดรอลิกด้านหลัง นะครับรอๆเลยฮะคันนี้ เอาไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ได้ลองขับให้ดูนะครับเกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์ไม่หลุดไม่เด้งนะเฟืองท้ายดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีเฟืองท้ายดีไฮดรอลิกหน้าหลังใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับท่อใหม่หนึ่งใบ ครับใครที่สนใจอยากมาดูรถนะฮะ มาได้ที่บ้านพรหมยาสันนะครับตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง จักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ สำหรับเส้นทางนะครับการเดินทางมาก็ให้พิมพ์ว่าจักรพงษ์รถไถฟอร์ดใน Google Map นะครับ จะพาท่านมาถึงหน้าบ้านเลย จักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับคันนี้ ฟอร์ด ห้าพัน เจ็ดเจ็ด ที สาม อุปกรณ์หน้าหลังของ TT เฟิร์ส นะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนราคา สองแสนสามหมื่น บาทครับ สองแสนสามหมื่น บาท ขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบไฟแนนซ์นะฮะผ่อนเป็นรายเดือนกับไฟแนนซ์ รายละเอียดโทรมาสอบถามครับโทรมาคุยได้ ไม่ซื้อไม่ว่าครับมาลองรถมาทดลองขับมาดูตัวจริงๆก่อนนะฮะ ถูกใจค่อยว่ากัน จักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับฝากไว้หนึ่งคันครับ เจ็ดเจ็ด ที สาม ครับ สวัสดีครับ